ผมไม่เคยเข้ามาถึง วัดนี้เลยนะครับ น่าจะเป็นวัดที่กำลังสร้างใหม่ครับผมนะ น่าจะเป็นพิธีวางศิลาฤกษ์นะครับ ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่บ้านถาวรครับตำบลสวายจีกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับกับคลิปนี้ สวัสดีทักทายพี่น้อง ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจด้วยแล้วกันครับผม พาทุกท่านมาดู นะครับ หน่วยใหญ่ครับ วันนี้ ยังไม่ใช่จอใหญ่นะครับผมแต่เป็นหน่วยใหญ่ครับ ครับ วันนี้จัดเต็มมากครับผม จอใหญ่สุดก็อยู่ที่ประมาณ32 เมตรหรือเปล่านี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดครับจำปาทองบุรีรัมย์ครับ โอ้เท่าเกนอน รอเวลา โอ้พื้นที่โล่งเลยครับฝั่งตรงข้ามนี่ ไม่มีบ้านนะฮะ น่าจะอัดมันแหละวันนี้ เดี๋ยวทักทายเท่าเกก่อน โอ้สงสัยสลับเด้งไง
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีเท่าแก่ด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสาธุร้อนร้อน
ร้อนร้อนมาก
โอ้
ร้อนก็เอาชนะ
<laughs> เจอแดดแบบนี้ก็ไปไม่รอดเหมือนกันนะ
เรานี่ไงเลย
ไปไม่เป็นเลยแต่อย่างเงี้ย
เนาะ ดีนะที่มาตั้งตั้งแต่ตอนกลางคืนนะ
ใช่ ดูแต่ละคนฝั่งนู้นหลับหมดแล้วน็อกหมดแล้ว
เนี่ยปัญหาตอนนี้คือแดดร้อนนะครับนะ
มันไม่มีที่หลบแดดด้วยนะ
จริง อันนี้เป็นงานอะไรวางศิลาฤกษ์บ่
วัดศิลาฤกษ์
วัดใหม่บ่
ตอนนี้เป็นวัดใหม่ครับตอนนี้เป็นที่พักสงฆ์อยู่
ที่พักสงฆ์อยู่เนาะ
กำลังขยับขยาย
ขยายพื้นที่
บ้านถาวร
ใช่
เอาขึ้นถาวรบ่บ้านอะไร
บ้านถาวร
ถาวรนี่ก็ไกลเหมือนกันนะนี่ บ้านใหญ่อยู่นู่นนะครับ วันนี้ลงเบสกี่ใบนี่
64ครับ
64จอขนาดเท่าไหร่
ตอนนี้มันเป็น ถ้าเอาจริงมันก็เกือบ16 เมตรนะจอเนี้ย
จอนี้นะ
ใช่
ดังจังงบ
มาเท่าไหร่ชุดนี้ ตะแกมุบล่ะ
2 คืน 60,000 คืนละ2 เรื่อง
คือสอง
2 คืน 60,000 คืนละ2 เรื่อง
ครับ
เปิดถึงกี่ทุ่ม
เที่ยงคืน
เที่ยงคืน ขาแดนมาได้เลย
ได้เลยได้
ฉายแค่คืนละ2 เรื่อง
ครับใช่ครับ
แต่เปิดเพลงให้เต้นถึงเที่ยงคืน
อ๋อไม่3 ทุ่ม
อ๋อ3 ทุ่มเหรอ3 ทุ่ม
ใช้หนังสองเรื่องจบ
อ๋อ ก็ตามงบตามราคาเนาะ power เพิ่มมา1ตัว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมาอีกแท่นหนึ่งครับ
เอาเดี๋ยวมาอีกแท่นหนึ่ง
ใช่
กำลังจะเอา
ที 5,500 หมดเลยใช่ไหม
ครับใช่
ใช่ ร้อน
ก็แสดงว่าวันนี้ power ขับเบสก็
แปด
8 นะครับ จอใหญ่สุดก็ประมาณเท่าไหร่นะ32 33
33.50
33.50
ครับ
จอใหญ่สุดครับแต่วันนี้ลง จอประมาณนี้ครับ2คืนนะครับ
ไอคนที่สมอ มัน300,000กว่าคนแล้วคนดู2 วัน
สี่แล้ว
300,000กว่าคน
ของใครนะ
ไอ้นี่ไอ้ระโบอีสาน
แรมโบ้อีสานนะ
ท้องอะโดมันลงอ่ะ
<laughs>
300,000เกือบ400,000คนแล้ว
โอ้
สี่กว่าแล้ว
แรมโบ้นี่ตัวเด็ดเลยเด้
ใช่ใช่ใช่
จั
นั่นน่ะ
ดว่าเด็ดนะครับ
จำว่าเด็ดจำว่าเด็ด
แกนอนบ่
ไม่รู้ไปไหน
โอ้แรมโบ้อีสานไม่เจอครับ
แถวนี้แหละร้อนหลบแดดหลบฝน
โอ้แต่มันอยู่โล่งๆครับมันร้อนจริงครับบรรยากาศในงานเป็นพื้นที่วัดใหม่ครับกำลังสร้างกำลังเป็นที่พักสงฆ์อยู่นะครับ
เดี๋ยวมันเขาจะ
เอาหนังมา2คืนครับนะ
หน้ามัน รถกระสอบตายแน่เลย
เดี๋ยวผมพามาดูนะครับการต่อตู้เบสนะครับ ตู้เบสของแก จะ ใช้ข้างละ4ดอกเนาะ4ดอกก็คือตู้ใบหนึ่งก็จะเป็นขนาน ต่ออนุกรม แต่ละใบแล้วมาขนานกันครับผมนะครับ ต่ออนุกรมแต่ละใบนะครับ แล้วก็มาขนานกัน ที่ด้านหลังตู้ก็จะเป็น8โอห์มพอดีครับเป็น21นิ้วครับ เห็นดอกวะ หมวกเจาะรูครับ นี่แอคคอร์ดนะครับ แหลมที่ใช้ก็ วันนี้ข้างละ6กล่องนะครับกล่องละ4ตัวกล่องละ4ดอกนะครับ เสียงกลางก็จะประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 8 16 16บวก16บวกอีก6เป็น เท่าไหร่นะ16ดอกบวกอีก6ก็เป็น22เนาะเสียงกลางครับผม เบสก็1 2 3 4 4 1 2 3 4 4อันนี้8 8 4 24 24 8 4 24ใช่ไหม8 4 8 4 3 2 <laughs> โอ้ ตกเลข8 4 32ครับผม8 3 24 8 4 32เอา ข้างละ32ดอกครับเบสครับผมก็เป็น64ครับผมนะ <laughs> โอ้บองดำกับพ่อบองดำยับเตอ เอา เดี๋ยวมาดูครับ เนี่ย แต่ละตู้แต่ละใบครับตู้เบสนะครับจะเป็นอนุกรมครับอนุกรมนะครับแล้วก็มาขนานกันครับขนานกัน ข้างหลังก็จะเป็น8โอห์มพอดีนะครับ สรุปแล้วก็คือเนี่ยหนึ่งแถวเนี่ย หนึ่งแถวแนวตั้งเนี่ย ก็จะใช้ power 1แท่น2แท่น3แท่น4แท่นข้างละ4ข้างละ4แท่นนะครับสำหรับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็ใช้ power T 5500ข้างละ4แท่นนะครับ มากันได้ครับที่บ้านถาวรตำบลสวายจีก อำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ บิ๊กจำปาทองครับ หน่วยคอมมานโดครับผม2คืนติดนะครับ16 17มีนาครับผมนะวันที่16 17มีนาครับนะ ก็มาดู มาชมมาเชียร์กันได้ครับนะครับ หนังกลางแปลงนะครับของอีสานใต้ ก็ดีทุกหน่วยครับ อยู่ที่เจ้าภาพพึงพอใจว่าจะจ้างหน่วยไหนชอบหน่วยไหนครับนะก็ สนับสนุนกันไปส่วนของผมก็ จะเป็นคนที่นำเสนอนะครับในแบบ หลากหลายนะครับผมนะ นำเสนอในรูปแบบหลากหลายครับผมนะฮะ ก็ดูเอาแล้วก็ ชอบแบบไหนก็ จ้างแบบนั้นเนาะครับผมนะ ชอบหน่วยไหนก็จ้างหน่วยนั้นครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยของ อีสานใต้บ้านเราของภาคอีสานนะครับก็คือ จำปาทองบุรีรัมย์ครับหน่วยนี้สำนักงานอยู่ที่ อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมนะครับติดต่อหนังได้ที่แฟนเพจ จำปาทอง ภาพยนตร์แฟนเพจก็ได้นะครับแฟนเพจนะครับทางแฟนเพจจำปาทองภาพยนตร์แฟนเพจนะครับผม แล้วก็ Facebook ก็สุปเสกจำปาทองนะครับป้าดุดนะครับเฟซส่วนตัวของป้าดุดเลย หรือไม่ก็ตามเบอร์โทรนะครับเข้าไปดูใน แฟนเพจก็ได้ครับผมนะฮะ เดี๋ยวตรงนี้เห็นเครื่องเสียงในงาน เราแอบดูเครื่องเสียงในงานก่อน เสียงกลางมา เสียงกลางมา4ใบ เฮ้ยเป็นรถลากบ่ ไอ้ยะ
ผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ กรึ้งขระ
ครับเพียรซาวครับ
ผักเพียนเศร้า
ครับผม
โอ้ผักเพียนเศร้าบ้านทาวรนี่บ่
ครับผม
เยอะ
หน้าตาเสมอที่สุด
อีจริงเป็นตีนไหมฮะนี่ของภาคเพียนเศร้าบ่
ครับผม
โอ้ทำรถได้คือเท
ครับผม
ลากมาเลยบ่
ครับลาบมาเลย
ลากกับรถอะไร
นี่คันวีโก้ครับ
วีโก้นี่นะ
ครับผม
ง่ายเต๋อไหน ตู้เบสสูตรอะไรนี่ฮะ
ไอ้สูตรไอเดียที่เป็นของเพชรชุมพรแต่ก่อนนะครับ
ของเพชรชุมพรแต่ก่อน
ครับ
นานหรือยัง
นานแล้วครับ เขาลุกออกแล้วผมเอามา โมใหม่
เอามาโมใหม่โมยังไงอ่ะ
ก็ซ่อมให้มันเรียบร้อยนะครับผม
นี่
ครับ
เขาเรียกสูตรอะไรนะ
ไอเดีย
ไอเดีย
ครับ
กี่ปีแล้วอยู่กับอาจารย์เนี่ย
ผมอยู่กับผม30 ปีแล้วครับ
ตู้นี้นะ
ครับผม รักษาดีครับ
เอาแล้วดอกล่ะ
ดอกปาก สเปดครับ
11 นิ้วคู่บ่
คู่ครับเฟด
สมัยก่อนมีตู้เฟสแล้วนะ
เฟดมี
จริงเนี่ย
ครับผมนี่คุมพลังทำเอง
เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนไอ้ดอกยี่ห้ออะไร
ดอกลูกผสมครับ
มีอะไรบ้าง
PA
PA
ครับ
แล้วอะไรอีก
MS
MS
รวมมาแบบลูกผสมหมดเลย
เอาแล้วไม่ได้แยกกันบ่ไม่ได้แยก power กันบ่
power อยู่นี่แยก
ไม่ไอส่วนดอก PA ก็ส่วน PA
ไม่รวมเลยครับผสม
รวมเลย
ครับ
<laughs> แน่นอนเลยเสียงกลางล่ะ
ในกลางก็ลูกผสมเหมือนกันครับทำเองครับ
15 นิ้วบ่
ครับ15กับ12
15 กับ 12ไหนตัวไหน15
15เนี่ยข้างล่างครับ
ข้างล่างสุด
ครับนี่
15ดอกของอะไรนู่นนะจำได้ไหม
ดอกของ MS นี่ครับ
MS
ครับผม
อะไรไอ้ตู้ตรงกลางนั้นมันเป็นปากกระโถนเอาอะไรไปทำนั่นนะ
อันนี้เป็นไอ้ปลาหลุด
ปากโหลด
นี่ครับปลาหลุด
สมัยไหนนี่ปากโหลดรุ่นนี้นะ
โอ้ซื้อตามร้าน20 บาทก็มีครับ
จริงอ่ะ
กับกะละมังครับ
กะละมัง
ครับผม
ฮะ ไม่ปีนดูหน่อยสิ
จริงครับ
เฮ้ย ไอ้กะละมังพลาสติกหรือว่าสเตนเลส
พลาสติกครับ
จริงนะ
ครับผม
ยี่
ยี่โนจริงๆไม่โกหกครับ
ไม่ได้โกหกผมใช่ไหมนี่ นอกมือ
เย้ผมติดตรง ติดแผ่นพี่ดำอยู่เนี่ย
นั่นน่ะ กะละมังเนี่ยพี่น้องอ่ะโอ้ ไอตัวบนสุดเป็นแหลม
แบบแหลม
เป็นแหลมแล้วก็มีหัวจรวดครับผมเฮ้ย
ครับ
แกใช้กะละมังจริงนะนี่
ครับผม ไอ้ครับผมเป็น
โอ้
BG ครับ
ฮะ
ไอ้ดอกแหลมเป็น BG
ดอกแหลม
ครับ BG
ยู
ดอกนึก
ภาคเพียรมิวสิกว่ามีฮอนช่วยด้วย2 ตัว
ครับเพราะว่ามันไกลไฟมันไม่พอด้วย
ไฟไม่พอหรอกเนาะ
ครับผมมันอยู่ปลายสายครับผม
อันนี้มันปลายสาย มาพาผมดู power หน่อยสิ มาเจอภาคเพียรซาวนะครับ ภาคเพียรซาวบ่
ครับ
เอ้า น่าอู้มีกลุ่มไหนนี่
โอ้มีแต่รุ่น นานแล้วครับ
อู้
มาล้างใช้ได้คืน
จริงอ่ะ
ครับ
เอาแฟบล่างบ่
โมน้ำเราเลยครับ โทษมาล้าง
ยองเล่นเนอ
บาท
เอาอะไรล้างนี่ถามก่อน
หยุดตึกไอเหลียงน้ำกินเราเนี่ยแหละล้างเลย
น้ำเปล่านี่นะ
ครับแล้วไปล้างแล้วตากให้แห้ง โอเค
โอ้
มันไม่ดังครุขระด้วย
จริงนะ
ครับ
โอ้พี่น้องนี่ โอ้สมชื่อของแกจริงๆภาคเพียรสาว ว่า BCS ครับ
ครับผม
ประมาณชนะเหมือนนี้กี่ปีแล้วนี่
ปวดออกชนะเฮ้ย
นอนหนึ่งเยอะ
แบบ
เอ้า power เอ้า
เราก็ลูกผสมเลยครับ
อู้พี่น้องเอ้ย
โบทองเอกซาว
อู้ จิงจกรองอีกแล้วนะ
ทำเองครับทำเอง นี่
อันนี้ขับอะไรนี่อ่ะ
อันนี้เป็นกลางครับ
อันนี้เสียงกลาง
ครับ
ข้างในนี่เดิมๆไหม
ไม่เดิมครับเป็นโบทเอกซาวไบโพล่า
ไม่ เป็นบอร์ดของเอกซาวเอกซาวชัยภูมินี่นะ
ครับ ครับผม
อย่าอาจารย์ทำเองบ่
ครับเอาไปซื้อบอร์ดกับช่างนิ้ง ออโต้ครับนิ้งออโต้คาร์เนี่ยรถเทครับผม
แล้วก็ผลิตเองเลย
ครับทำเองครับอันนี้
อย่า แน่นอน
ก็ทำเอง
อันนี้ก็ข้างในก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว
ไม่เหมือนเดิมครับ
อันนี้ขับอะไรนะ
อันนี้กลางแหลม
สอง กลางแหลมอันนี้แหลมบ่
นี่ ครับนี่แหลมอันนี้กลาง
อันนี้แหลมอันนี้กลางนะ
ครับ อันนี้มอนิเตอร์ครับ
อันนี้มอนิเตอร์
ครับ
อันนี้ของมันเลยบ่
ครับอันนี้ก็เป็นบอร์ดของไอ อีกซาวเหมือนกัน
ไอ้ยะ
<laughs>
อันนี้เป็นอะไรปลั๊กไฟหรืออะไรปลั๊กไฟนะ
เป็นปลั๊กไฟครับ ครับ
เอ้า power ตัวนี้เอ้า
ครับ
อันตัวนี้ขับอะไร
ครับเบสครับ
ขับเบส
ครับ
channel ละกี่ดอกนี่
แน่มันลายผมเล่นคาราซิโดเลย
ข้างละสี่เลย
ครับ
อ่ะจ้อย XL ไม่ได้ใช้เหรอ
ไม่ไฟมันไม่พอครับเลย
อ๋อ
ปลดออกไฟมาแค่กลางคืนมาแค่107เอง
นี่
ครับผม
อันนี้ รีครอส
ครับพี่ครับ
แต่อันนี้ใช้นี่บ่
ครับเก็บโค้ดนี่ผมไม่ได้ใช้
อันนี้ไม่ได้ใช้นะ
เอฟฟิกไม่ได้ใช้
เอฟฟิกก็ไม่ได้ใช้
ไฟมันตกเลยปดปดปดมันพอดังโอเค
อียะ หม้อดึงไฟเขาเท่าไหร่นี่ กี่แอม
มาไม่สั้นมือสั้น
มือมะ ประมาณ M บางปูน50 M
บาทด้วย50
50 M 50 M
50
หม้อดึงไฟ รับงานเท่าไหร่ครับนี่
คือละ 2,000 ครับ
คืนละ 2,000 ไปไกลสุด
ครับ ก็แล้วตามจำนวนก็
ที่ไหนบ้าง
5,000 งานต่องานนะครับ 5,000 ครับ
5,000 นะ
ราคาสบายกระเป๋า
นี่
ครับ
หลวงตา
ลุ
ฟังเพลงได้ไหม
งตาให้พักเครื่องก่อนเสร็จที่
โอ้ ไม่เป็นไรครับพี่น้องก็พาพี่น้อง
เดี๋ยวเย็นนี้ครับ
ผม
ลืม
ไม่ได้อยู่ผมต้องไปต่อแล้วนะ
นี่ครับผม
ก็ดีใจได้มาเจออาจารย์เนาะ
ครับเดี๋ยวพี่เป็นไหนก็มามั้งครับ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่ไปในถ่ายก็ได้ ส่วนผมเดี๋ยวผมต้องไปต่อที่นางรอง
ตอนนั้นผมยังโทรหามังดำเลยตอนนั้นให้ไปถ่ายที่บ้านสมิธนะ
เสม็ดนี่นะ
ครับ
อันนี้ทะลุไปเสม็ดบ่
ครับตรงไปเลย
เสม็ดตะโกรีบ่
ครับผม
อ๋อ อ่ะไม่เป็นไร
ดังมองเนาะ
โอกาสหน้าก็ได้
ครับ
ครับอันนี้ก็คือดีใจครับได้มาเจอครับของอาจารย์ภาคเพียรครับ ผมชอบมากเลยไอชอบไอเสียงแหลมปากกะละมัง
ชอบรุ่นเก่าเลยครับ ปานกะละมังเลยครับ
โอ้ยโดนใจผมจริงเลย ผมเคยเจอนี่เนี่ยเอาเสียงแหลมปากกาละมังเนี่ย แน่นอนเมนครับ โดนใจเลยครับผมนะครับ แจ๋ว เสียดายไม่ได้ฟังเสียงนะครับผม ง่ายๆครับผมนะบ้านๆนะครับบ้านๆดีครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องด้วยแล้วกันครับผมนะ เอา คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันพี่น้องครับผม ขอบคุณแล้วก็ ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับอ่ะ ก็สนใจอะไรก็ติดต่อได้ไม่ว่าจะเป็นหนังกลางแปลงก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยฝากไว้พิจารณาครับสำหรับท่านเจ้าภาพครับชอบแบบไหนก็ติดต่อติดตามแบบนั้นนะครับผมนะ ทุกหน่วยมีของดีมีจุดดีจุดเด่นของตัวเอง ทุกหน่วยครับผมนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยนะครับของ บุรีรัมย์ครับอยู่ที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับเป็นของดีของอำเภอกระสังอีกหนึ่งทีมงานแล้วกันครับผมฝากด้วยแล้วกันครับสวัสดีครับ